ผมอยากให้เขาเต้นให้ผมดูหน่อยครับว่าเวลาเขาเมาเป็นไงเดี๋ให้เขาเต้นให้ดูว่า şey, ถ้าเวลาเขาเมาเขาเต้นยังไงใช่มันสูสีกับผมเปล่าเย eh? เอาละแล้วเรื่องนี้แต้วจะได้ตอบก่อนวิธีการคือออกมายืนหน้าโพเดียมสมมุติว่าแต้วเมามิวสิกมา จะเห็นว่าทั้งคู่นั้นไม่เหมือนกันเลยเทคเมียรเอาไทยแลนด์จึงมีเครื่องมือที่เปิดโอกาสให้หนุ่มโสดได้ถามคําถามและเมื่อสองสาวนั้นได้ตอบคําถามมาจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าใครคือคนที่คุณอยากพาไปจิ้มเรื่องดีนะคะเอาละคําถามครับปกติแล้วเวลาผมกินลงกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยผมเมาแล้วผมก็จะเต้นรั่วเลยแบบ ลวดจาดอะก็จะมันประมาณไหนอะมันประมาณไหนอะมิวสิกมาอันนี้ยังไม่เมาเลยอันนี้ยังไม่เมาอฮะอันนี้ยังไม่เมาโอ้ผมไม่อยากดูเบอร์ตอนเมาเลยเรียกว่าพงจะเรียกว่าที่สุดในที่สุดจริงๆเพราะเมื่อกี้คือยังไม่เมานะใช่ถึว่าวาดอย่างนี้แล้ววาดอย่างนี้มาผมไม่แน่ใจว่าพี่ชายของผมเวลาเมาเต้นแล้วจะเป็นยังไงมิวสิกมา อะไรครับคุณไม่สบายนี่ท่าเต้นครับท่าเต้นคุณท่าเต้นคุณน่ากลัวมากครับผมจะไม่ให้คุณเต้นอีกเลยก็ทุกครั้งที่ผมเมาผมก็ไม่เมาอ่ะคุณเอาละหากกระแพงพิงกินเหล้าแล้วจะเมาเต้นแล้วยังไงต่อครับก็ผมอยากให้เขาเต้นให้ผมดูหน่อยว่าเวลาเขาเมาเป็นไง ให้เขาเต้นให้ดูว่าถ้าเวลาเขาเมาเขาเต้นยังไงใช่มันสูสีกับผมเปล่าเอาล่ะแล้วเรื่องนี้แต้วจะได้ตอบก่อนวิธีการคือออกมายืนหน้าโพเดียมสมมุติว่าแต้วเมามิวสิกมา นี่ลงสเต็ปล่างแล้วนี่คืออาการเมาแบบแ้ว <c oughs> ทีนี้เราลองมาดูสองดูบ้างโอเค <c oughs> สมมุติว่าเมานะสองนะนิวซิกมา เวลาที hour, ่สาวๆเมาละถ้า sure. พิธ sì ีกรต้นหอมเมาเธอจะเป็นยังไงมิวสิกมาโอ้โหมึงเต้นสเต็ปอย่ากับแดนเซอร์เต้นนับแปดเลยดูเรียนมาเรียนมาใช่ค่ะโอเคเอาละดักไฟหนึ่งคนไฟยหนึ่งคนมาเจอเราเชิญครับ